ดึกเกือบเช้าเลยอะเล่นเกมนี่แบบเล่นแบบโหอย่างบ้าคลั่งอะแล้วแบบซึ่งชีวิตจิตใจของผมคือเล่นเกมอันนี้คือแบบเรื่องจริงเลยเล่นเกมจนไม่กินข้าวจนแม่ต้องมาตามจนพ่อต้องไลน์ถามว่าอยู่ไหนสุดๆเต็มที่ไปไหนไปกันแบบสุดๆสุดเหวี่ยงไปเลยอะแบบโลกหมุนนะคะ
ติดตามไปแล้วหนึ่ง
พอตื่นเช้ามานะเจอแสงแบบสักทีสุดท้าย ก็ต้องลุกขึ้น
แล้วเราก็ไม่ทันสังเกตอะไรสักอย่าง เราก็เดินชนป้ายดังปุ๊บแล้วเราก็ล้มลงไป อยู่กับพื้นนะแล้วเราก็มือเปื้อนอ่ะ เจ็บด้วยแล้วแบบเราก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาฮัลโหลเพื่อนเราไม่ไปแล้วนะ ตอนนี้เราเจ็บตัวมากเลยอะเราขอพักก่อนนะ
การแต่งตัวที่แมทช์ชอบเสื้อผ้าที่ใส่แล้วสุภาพ
ด้วยความที่สายตาเอียงเอียงมากด้วย แล้วก็ด้วยความที่เป็นเซลล์ก็ต้องขับรถตลอดเวลา ทีนี้ปัญหาหลักก็คือมองไม่เห็นค่ะ เพราะว่าแว่นตาไม่มีการปรับแสงทำให้ตอนนี้ต้องหาแว่นตาที่ปรับแสงอัตโนมัติ ซึ่งในการขับรถช่วยได้เยอะค่ะ แต่ว่าอาจจะมีบางส่วนเวลาออกไปข้างนอก
วันยุ่งๆของคนทำงาน วันนี้มิวมีนัดคุยกับลูกค้าถึงแล้วค่ะ ไปหาลูกค้ากัน แต่ในขณะนั้นเองแดดร้อนมาก มิวเลยต้องเอาเอกสารขึ้นมาบังหน้าสักหน่อย แต่ดันปลิวตกซะงั้น แถมคนที่มาช่วยเก็บเอกสารดันเผลอทำน้ำตกใส่อีก เฮ้ย เอกสารเปียกหมดเลย แล้วจะเอาอะไรไปคุยกับลูกค้าเนี่ย ลูกค้าต้องว่าว่าไม่มีความรับผิดชอบแน่ๆเลย แถมเอกสารก็ยับเยินไม่เป็นท่าเลย เฮ้ย วันนี้วันอะไรของมิวเนี่ย เมื่อถึงเวลานัดลูกค้า พอลูกค้าเห็นเอกสารก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย ก็โดนลูกค้าปฏิเสธซะแล้ว ตายแน่เลย ทำไงดีล่ะทีนี้ ต้องลงรายงานบอสแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อบอกความจริงไปก็โดนบอสดุอีก แถมยังให้ไปหาลูกค้ารายใหม่ให้ได้ เป็นยังไงล่ะมิวเอ้ย
อันนี้เราก็ทำการ record ไว้นะคะ นี่ก็คือรายชื่อทั้ง สิบเจ็ด คนนะคะ ที่เข้ามาโหวตร่วมเล่นสนุกลุ้นรับบัตรรางวัล ของ Starbucks มูลค่า หนึ่งร้อย บาทนะคะ อันนี้เราก็กำลังทำการหมุนกันนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีของเราในวันนี้ ไงคะ จะไปหยุดที่ใคร คุณอภิสิทธิ์ คุณชัชวาล หรือจะไปต่อที่คุณศิริวรินทร์ ยังไงคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หยุดที่คุณชัชวาลหรืออ้ำนะคะ ก็เราจะทำการแคปหน้าจอกันไว้สักเล็กน้อยเพื่อเป็นหลักฐานนะคะ นี่ค่ะ พาไปดูให้เห็นชัดๆว่าผลที่ได้มาคือคุณชัชวาลและคุณอ้ำจริงๆ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ